สวัสดีค่ะครูเจนค่ะ
โอค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้บูรณาการแบบ STREAM นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำการประดิษฐ์นะคะ เราจะประดิษฐ์แผงไข่แฟนซีนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของ STREAM ก่อนค่ะ ตัวแรกนะคะ S Science วิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์รูปร่างต่างๆนะคะ และได้เรียนรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ การเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีน้ำหนักเบามากนะคะ จะเคลื่อนที่ได้เร็วภายใต้แรงโน้มถ่วงนะคะ ในระดับลึกโดยใช้ฝาขวดน้ำนะคะ เป็นสื่อที่ทำให้แผงไข่แฟนซีนะคะ ของเราเคลื่อนที่ได้ค่ะ T เทคโนโลยี เทคโนโลยีนะคะ เด็กๆนะคะจะได้ดูวิดีโอ YouTube นะคะ การประดิษฐ์แผงไข่แฟนซีนะคะ แล้วก็รูปนะคะ รูปภาพแผงไข่แฟนซีนะคะต่างๆนะคะ R Reading Writing and Arithmetic นะคะ อ่านออกเขียนได้และคิดเป็นนะคะ เด็กๆจะได้อ่านนะคะ ได้อ่านวัสดุอุปกรณ์นะคะ ได้เขียนนะคะ ออกแบบนะคะ ได้คิดวางแผนนะคะ ว่าเด็กๆจะประดิษฐ์อย่างไรนะคะ E Engineering วิศวกรรมศาสตร์นะคะ เด็กๆนะคะจะได้ออกแบบนะคะ แผงไข่แฟนซีนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ A Art ศิลปะนะคะ เด็กๆนะคะจะได้ตกแต่งแผงไข่แฟนซีตามจินตนาการของเด็กๆให้สวยงามค่ะ M Mathematics คณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้รูปร่างรูปทรงนะคะ และจำนวนวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาประดิษฐ์ค่ะ S Spirituality จิตวิญญาณและความมุ่งมั่นนะคะ เด็กๆนะคะจะมีความอดทนนะคะในการประดิษฐ์ผลงานของเด็กให้สำเร็จค่ะ S ตัวสุดท้ายนะคะ Sufficiency of Economic นะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เด็กๆนะคะจะมีภูมิคุ้มกันนะคะ โดยรู้ว่าหากไม่มีแผงไข่นะคะ เด็กๆนะคะจะสามารถใช้อะไรทดแทนได้ แล้วก็นำสิ่งของเหลือใช้มาประดิษฐ์แผงไข่แฟนซีค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์แผงไข่แฟนซีของเรานะคะเด็กๆอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยนะคะคือ egg panel นะคะก็คือแผงไข่นะคะที่เป็นกระดาษนะคะ ชิ้นต่อไปคือ water bottle cap นะคะฝาขวดน้ำนะคะ อันต่อไปก็คือ wood ball นะคะเป็นไม้สำหรับเสียบลูกชิ้นนะคะแบบนี้นะคะต่อไปคือ ruler ไม้บรรทัดนะคะ Magic Pen นะคะ แล้วก็ color paper นะคะ กระดาษสีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ glue กาวค่ะ Scissor กรรไกรค่ะ Pencil ดินสอค่ะ Rope เชือกค่ะ Color สีค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการประดิษฐ์นะคะแผงไข่แฟนซีของเรานะคะ อันดับแรกคือเริ่มจากเด็กๆต้องออกแบบแผงไข่ของเราก่อนนะคะ เด็กๆสามารถวาดนะคะเด็กๆอยากทำเป็นแบบไหนวาดลงไปในกระดาษก่อนนะคะ แบบนี้นะคะโอเคนะคะไปเราจะมาเริ่มทำการประดิษฐ์กันค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะเด็กๆเราจะนำแผงไข่นะคะมาตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆก็คือคว่ำกับหงายแบบนี้นะคะเมื่อเราตัดได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเราจะนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะมาเจาะรูนะคะเจาะรูด้านหน้านะคะสองข้างเลย เจาะลงไปนะคะสองข้างใช้ไม้ลูกชิ้นแหลมๆนะคะเสียบลงไปอย่างนี้นะคะ เมื่อเจาะรูได้แล้วนะคะเราก็จะนำไม้ มาใส่ เสร็จแล้วนะคะก็จะ ใส่ ขวดฝาขวดพลาสติกนะคะแบบนี้เพื่อให้เป็นล้อนะคะ สองข้างเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเมื่อเราใส่ล้อแล้วนะคะทั้งสี่ล้อเลยนะคะเราจะได้ลักษณะแบบนี้ ค่ะจากนั้นเราจะมาตกแต่งนะคะโดยเริ่มจากการวาดตานะคะโดยใช้ ปากกาเมจิกของเรานะคะเด็กๆวาดตาลงไปนะคะเด็กๆวาด ตาทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราจะตกแต่งให้สวยงามโดยการ ทำปากของไก่โดยใช้กระดาษนะคะสีแดงนะคะแล้วก็ตกแต่งตามจินตนาการให้สวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันนะคะ ค่ะเด็กๆนะคะจากนั้นนะคะเราจะใช้กระดาษสีนะคะเดี๋ยวเราจะตกแต่งเป็นปากนะคะเราตัดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะใช้กาวติดแล้วก็แปะลงไปตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะจะตัดเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะคะเด็กๆแล้วเราจะมาติดเป็นหงอนไก่ด้านล่างนะคะด้านล่างปากตรงนี้นะคะ ติดลงไปเลยนะคะจากนั้นก็คือติดหงอนไก่ข้างบนนะคะนี่ หรือเด็กๆมีจินตนาการนะคะเด็กสามารถตกแต่งให้ แผงไข่ของเด็กๆเนี่ยสวยงามกว่านี้ได้นะคะนี่เราก็จะได้แผงไข่แฟนซีนะคะเราสามารถนำไข่มาใส่ด้านหลังได้นะคะตรงนี้ตรงนี้ก็คือแผงไข่แฟนซีของเราก็สำเร็จนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆ
ค่ะแผงไข่แฟนซีครูเจนกับครูโอสวยไหมคะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะครูเจนกับครูโอก็ขอจบการเรียนรู้บูรณาการแบบ STEAM แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ